ยอดชายเบิกฟ้านะครับอ่ะยอดชายเบิกฟ้านะครับ เราเราเชียร์กันนะครับยอดชายเบิกฟ้านะครับ
ทีมงาน ยอดชาย
ยอดชายสองนะครับพี่น้องครับ
เบิกฟ้า ฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวส่งเข้าประกวดจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ไปลงมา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 ที่นี่เลยนะครับ เพียงที่นี่เลยนะครับพี่น้องครับสวยงามมากๆนะครับยอดชายเบิกฟ้าสองนะครับ นั่งทานได้พอดีพอดีเลยนะครับพี่น้อง
รถไฟย่วยออกจากหมุนเลยนะ
ล่างไปลงล่างไป
โอ้ไม่เก่งครับ ยอดชาย
ล่างไปลงล่างไป
ล่างออกเดียวดอก
สวยงามมากๆนะครับล่างใน สะอาดมากๆเลยนะครับ การเดินทางถือว่าเนียบมากๆนะครับจังหวัดแรกนะครับยอดชาย สองนะครับ ครับกับเลขที่ว่าสูงนะครับเพียงยี่สิบนะครับอ่ะลุ้นกันนะครับ ครับ
สอง
ทีมงานยอดชายเบิกฟ้านะครับตอนนี้กำลังลุ้นหางอยู่นะครับ
ทางสภา
ครับยอดชายเบิกฟ้านี่แหละครับยอดชายเบิกฟ้านะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว กับฝ่ายนิติบัญญัตินำทีมโดยท่านประธานสภา
นี่นะครับ ทีมงานยอดชายเบิกฟ้านะครับ
สมาชิกทุกทุกท่าน
พระฤาษีของเฮานะครับนี่ครับ
กับของดีราคาถูกท่าน
นักสู้ในตำนานนะครับนะครับ
สำหรับไฟที่กำลังล่อ
ครับทีมงานยอดชายเบิกฟ้านะครับ
หางออกจากเมฆอยู่ในตัวนี้ของดีราคาถูก
อยากไปไปพระฤาษีรูปกันนะ เออสุดยอดนะครับที่ดีเลยนะครับ
ปรับแปดเขาก็ร้อยหกสิบห้าแล้ว ครึ่งทางแล้วท่านครึ่งทางแล้ว บ่ได้ บ่แล้วว่าเป็นเอาหลายบ่สบายใจเลยเฮ็ดจังไดล่ะเขา
เบานะครับพี่น้องครับ หางเบาเป็นเบาเลยนะครับ
เห็นลีลาวดีน้องกำมาหลายโบทเม่นน้อง แล้ววัดยังโตคอบ่อยากปากอยากเบา ลีลาวดีนั้นใจนั้นเขา
ครับเบามากมากนะครับ เบามากมาก
สามร้อยยี่สิบพัน
ไปเลยนะครับ
ได้ โอ้ยประเทศลำตัวไม่ดีครับ
ครับยอดชายสองนะครับ
สี่สิบพัน
เบาดีลงดีตลอดทางนะครับยอดชายสองนะครับพี่น้อง
โอ้ยมือเศร้าในสามร้อยเก้าสิบบ่มือเศร้านี่ แต่แปดสิบแปด บางในสี่ร้อย
ครับเบานะครับ
ยอดท้ายมันจะใส่ล้อยอดท้าย
กลับมาตะบันหวานไฟ ดับเป็นบั้งไฟโยบ้านใกล้ๆไปนี่ละ
เขาทำเนียบได้ละได้นี่
อ่าของดีราคาถือฝากไว้ในเด้อท่าน อาบอแดสินำเสนอในสนาม กับเวลาในตอนนี้ สามร้อยเก้าสิบผ่าน
อืม
กับสี่ร้อยสบายสบาย
แน่นอนของเพิ่น
ครับเบาดีตลอดทางนะครับพี่น้องครับ
สี่ร้อยแล้ว
สี่ร้อยสิบคะแนนนะครับ
คอยโยกคอยหมุน ตามลงมาเติ้ง
สี่ร้อยสิบ คะแนนนะครับ
สี่ร้อยเก้าคะแนน
สี่ร้อยเก้าคะแนนนะครับ
สี่ร้อยเก้าคะแนนครับ